ป๊าป๋า ป๊าป๋าพาไปเที่ยวเนี่ยนะ เหมียวอยากไปเที่ยวเว้ย เหมียวเหมียวอยากไปเที่ยวป๊าป๋า พาเหมียวเหมียวไปเที่ยวเนี่ยนะ ช่วงนี้อากาศเย็น ป๊าป๋า ฟ้าวนะพาไปเที่ยวเจ้าเนี่ยนะป๊าป๋า ป๊าป๋า พาเหมียวเหมียวไปเที่ยวแน่เนี่ยเหมียวเหมียวนั่งถ่าอยู่เทิงรถเลยเด้นี่
ว้าย
ว้าป๊าป๋ายามใดสิพาเหมียวเหมียวไปอืม
ป้าป๋าเปิดประตูรถเลยบ่บ่ได้เลยตัวนี่ กระโดดขึ้นเลยเนาะสิขับรถเองติ
เหมียวอยากไปเบิ่งทะเลหมอก
ว้ายคักเลยเด้นี่เปิดประตูบ่ได้เผลอบ่ได้พี่น้อง
โอ้ยคัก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  เปิดประตูรถไว้บ่ได้เลยเนาะนี่
โดดขึ้นโลด รถน่ะ
กระโดดขึ้นรถ โอ้ยเดี๋ยวนี่ ฮะ ป๊าป๋าเปิดประตูรถบ่ได้เลยนี่ กระโดดขึ้นรถ โอ้คักของเพิ่นอยู่ โอ้เฮ็ดหยังอะมานั่งเฮ็ดหยังอยู่นี่ฮะ เหมียวเอ้ย เหมียว เหมียวเอ้ย เหมียวเหมียว โอ้ย
เอิ้นอิหยังปะป๋า
ห้อยเอิ้นคือบ่หันวะ
เอิ้นดูแท้แมวเสริมสวยอยู่
ว้ายหนูสิไปเที่ยวไสลูกหนูสิไปเที่ยวไหน
ก็ยังว่า แมวอยากไปเลาะอยากไปเลาะ
หนูสิไปให้ป๊าป๋าพาไปเที่ยวไส
เอิ้นหยังนักหนา
หนูอยากไปเที่ยวไส
ฮ้วย
หืม ขึ้นมานั่งถ่าอยู่นี่หนูสิไปเที่ยวไสอยากไปซื่อๆบ่ เออเออเดี๋ยวป๊าป๋าพาไป เอ้ย แมวน้อยอยากไปเที่ยวพี่น้องแมวน้อยอยากไปเที่ยวเปิดประตูรถบ่ได้ กระโดดขึ้นรถ ใช่กระโดดก็บ่หยังเด้มานั่งแต่งตัวแน่นี่แหละพี่น้อง นั่งแต่งตัว บ่หยังเนี่ยแต่งตัวแล้วก็ลงคือเก่าเพิ่นน่ะถึงเวลาลงเพิ่นก็ลงพี่น้อง อ่าคักของเพิ่นอยู่ เอ้ย ฮะส่ำนี้ล่ะพี่น้อง บ๊ายบาย